สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดามาตามญาติพี่น้องพี่น้องญาติพี่น้องแม่น้องดาพี่น้อง เพิ่นฝันว่าผีนาพาไปเอาเลขพี่น้องไปเอาเลขกับคนตายใหม่ๆพี่น้อง ผีให้เลขมาตั้ง3ตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดาจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังพี่น้อง มีอันเขาเรียกหยังพี่น้องคนแถวบ้านแม่น้องดานี่แหละพี่น้องเพิ่นหน้าเพิ่นติดเขาเรียกหยังติดป่าช้าพี่น้อง อันเรื่องเกิดประมาณมื้อสองมื้อหลังแหละพี่น้อง เพิ่นบอกว่าก็จะเอาเวลาคนตายพี่น้องเวลาคนตายแล้วก็จะเอาไปเผาเอาศพไปเผาพี่น้องเอาศพไปเผาไม่ใช่เผาแบบกองพรนะพี่น้องเผาแบบว่าบ้านแม่น้องดาเรียกกองพรนะเพราะว่ามันยังบ่ทันมีเมรุมีหยังนะพี่น้องเพิ่นก็เอาไปเผาพี่น้องเผาแล้วตกกลางคืนมาพุ่นนะพี่น้อง เพิ่นก็บ้านแม่น้องดาก็เจ้าสิอาจสิแบบเผาแล้วแล้วเขาเจ้าก็สิพากันเรียกเขาเรียกกัน พากันไปจอบไปเบิ่งนะพี่น้องไปคอยเบิ่งว่ามันไหม้เบิดบ่มันไหม้ฮอดไสแล้วพี่น้องญาติพี่น้องเพิ่นก็สิไปพยายามไปเบิ่งแบบนี้พี่น้องและหนึ่งนั่นเพิ่นก็ไปนำพี่น้อง คนน่ะอยู่เถียงนาติดกับมันเขาเรียกอะไรพี่น้องติดกับบ่ที่เขาเจ้าเผาผีนะพี่น้องเพิ่นก็เลยนอนเพิ่นก็เลยไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งแต่ไปเบิ่งนำเป็นหมู่กันพี่น้องเบิ่งหลายๆคนไปเบิ่งว่า ผีน่ะเผาผีฮอดไสแล้วไหม้ฮอดไสประมาณนี้นะพี่น้อง ไปแล้วก็คือเรื่องเล่าก็ปกติพี่น้อง อันนี้เพิ่นเล่าให้แม่น้องดาฟังพี่น้อง เพิ่นก็บ่สะดวกออกกล้องนะพี่น้อง และเพิ่นก็ให้ตัวเลขมานำพี่น้องเลขก็บ่เลขบ่หลายหางดอกเลข3ตัวหางเดียวพี่น้อง แม่นาก็อยากเป็นสื่อนำเสนอเผื่อบ่แน่พี่น้องอาจจะเป็น3ตัวตรงๆก็ได้พี่น้อง พอเสร็จสรรพแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไปเบิ่งไปเป็นหมู่กันหลายๆคนนะพี่น้องเพราะว่าเป็นป่าช้ามันก็สิหกๆแน่พี่น้องเพราะว่ามันก็ตามภาษาต่างจังหวัดพี่น้องเนาะวันนี้ตกมากลางคืนเพิ่นว่าตกมากลางคืนพี่น้อง ตกมากลางคืนแล้วเพิ่นมานอนนอนแล้วเพิ่นฝันพี่น้องเพิ่นฝันว่าไอ้เขาเรียกหยังพี่น้องแม่ดาบ่รู้ว่าประเทศไทยเขาเอิ้นผีหยังนะพี่น้องผีบ้านแม่ดาเรียกผีนาผีตาแหกผีนาแบบนี้นะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า เพิ่นว่า ในความฝันเพิ่นว่า มีผู้เฒ่าสองคนชวนไปกินข้าวอยู่ในป่าพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็เลยไป เพิ่นเล่าให้แม่น้องดาวฟังว่าเพิ่นก็ไปนำเขาเจ้า พอไปแล้วพี่น้องในไปกินข้าวป่ากินข้าวหยังแบบตามภาษาคนต่างจังหวัดนะพี่น้อง แต่เพิ่นบอกว่า ในตาที่เพิ่นมองเห็นนะพี่น้องในตาที่เพิ่นแนมเห็นน่ะ เพิ่นเห็นเป็นป่าช้าเพิ่นว่ามันบ่แม่นเป็นป่าแบบอันนี้มันเป็นป่าช้าเพิ่นว่าก็คนก็นั่งกินข้าวเต็มพี่น้องมีทั้งคนตายแล้ว คนยังบ่ทันตายพี่น้องเพิ่นว่าก็กินเต็ม มีทั้งคนรู้จักและคนบ่รู้จักกินเต็มอยู่พี่น้อง และคนที่เพิ่นพาไปนะเพิ่นบอกว่า ข่อยเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่หน้าเจ้าเด้อ ข่อยจะพาจะมาขอเลข กับคนตายใหม่ๆมันแม่นในความฝันเพิ่นว่าแบบนี้พี่น้องเพิ่นเล่าให้แม่น้องดาฟังแบบนี้พี่น้อง เพิ่นก็เลย คนที่พาไปแต่เลยก็เลยให้เพิ่นนะไปถามว่าถามเลขว่าเลขสิออกหยังนะพี่น้องและคนที่เพิ่งตายเพิ่งเผาไปนะเพิ่นก็เลยบอกเลขมาพี่น้องเพิ่นบอกเลข3ตัวหางเดียวพี่น้องแล้วเพิ่นก็สะดุ้งตื่นพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบอกว่า ผีนาพาไปเอาเลขพี่น้อง เพิ่นว่าผีนาพาไปเอาเลขกับคนตายใหม่ๆพี่น้องเพิ่นก็เลยจำตัวเลขได้พี่น้องเอาสรุปตัวเลขเพิ่นเลยพี่น้อง สรุปตัวเลขเพิ่นเลยพี่น้องเพิ่นบอกว่า เพิ่นให้เลขมา827พี่น้องแม่น้องดาตัดออกมา282 27 87พี่น้อง แคปหน้าจอไว้เลยพี่น้องเด้อไปเปรียบเทียบหลายอาจารย์หลายสำนักเบิ่งพี่น้องเข้าใจที่น้องแม่น้องดาว่าเนาะพี่น้องเพราะว่าแม่น้องดาก็บ่ได้ฝันเองนะพี่น้องเพิ่นเล่าให้ฟังพี่น้องเพิ่นเล่าให้ฟังแต่เพิ่นน่ะบ่สะดวกออกกล้องพี่น้องก็เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละพี่น้อง มันบ่แม่นความฝันแม่น้องดาพี่น้องแม่น้องดาก็จำที่เพิ่นมาเพิ่นเว้าให้ฟังพี่น้องเพิ่นบอกแม่น้องดาว่า ผีไห้ผีนาพาไปเอาเลขพี่น้องพาไปเอาเลขกับคนตายใหม่ๆพี่น้อง เพิ่นเลยไปถามคนที่ตายใหม่ๆกินข้าวแล้วกินหยังแล้วพี่น้องเพิ่นก็เลยถามว่าเจ้าได้เลขตัวใดเพิ่นบอกว่าเลข827เพิ่นบ่ได้บอกบนบอกล่างเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่า827พี่น้องพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งมักกะจัดบ่มักกะบ่เป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง แต่แน่ๆพี่น้องไปเที่ยวลาวก่อนเย็นนี้วันนี้ วันพุธวันที่6สิงหาคม68พี่น้องบ่แน่อาจจะเป็นลาวก็ได้พี่น้องเย็นนี้ เพิ่นก็ว่าคนที่เพิ่นฝันเพิ่นก็สิซื้อเลขลาวไปก่อนนะพี่น้อง เพราะว่าเลขตัวนี้มันก็บ่แม่นเลขความฝันของแม่น้องดานะจ๊ะค่ะแม่น้องดาฝันเองยังพอว่าด้วยน้องเนาะอันนี้ก็ จำจากเพิ่นมาอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเพิ่นก็เล่าให้ฟังแต่ว่าตัวเพิ่นเองนะบ่สะดวกออกกล้องเพิ่นเลยให้แม่น้องดานะ เอามาออก ช่องพี่น้องเพิ่นบอกว่าให้เอาไปเว้าให้แน่ เป็นโชคเป็นลาภกับสาธุนำเพิ่นว่าพี่น้องก็บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะผีก็มีจริงผีจริงผีปลอมเพิ่นก็เว้าตรงๆพี่น้องเพิ่นก็เป็นคนตรงๆเพิ่นก็เป็นคนเว้าไงเว้าน้อยๆเป็นคนเว้าตรงๆแบบผีก็มีผีจริงผีปลอมเพิ่นว่าก็บ่แน่อาจจะ ผีอาจจะให้โชคให้ลาภก็ได้พี่น้องรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อวันที่6วันนี้วันที่6สิงหาคม68บ่แน่ไปลาวก่อนค่อยเฮาค่อยไปไทยพี่น้องแต่แน่ๆเพิ่นก็สิซื้อทั้งลาวทั้งไทยแหละพี่น้อง เฮาก็เพิ่นว่าผีนาพาไปเอาเลขกับคนตายใหม่ๆเพิ่นว่าพี่น้องเอ้า แคปหน้าจอพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอไว้พี่น้อง กันลืมนี่พี่น้องนี่ ของเพิ่นก็บ่ได้หลายหางนี่พี่น้องเลข3ตัวหางเดียวพี่น้องแมงดาวมันน่าสนใจพี่น้องเพราะว่าเลขเพิ่น เลขบ่หลายนะพี่น้องนี่ เพิ่นก็เขียนให้แม่น้องดาเลยพี่น้องเพิ่นเขียนใส่กระดาษมาเลยพี่น้องนี่ นี่เลขเพิ่นพี่น้อง เพิ่นว่าผีนาพาไปเอาเลขกับคนตายใหม่ๆพี่น้องเอ้า แม่นดาขอให้ FC มีโชคมีลาภกับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเรียกเลขผีนาเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องพี่น้อง น้ำสิท่วมเที่ยงหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ น้องสมเพิ่นได้อันนั้นมาพี่น้องได้หน่อไม้ สองยอดก็เหลือกินแล้วจะเอาอย่างไร พี่น้องน้ำเซมากพี่น้องนี่แหละก็เรียก เซจำพรพี่น้องนี่ นี่แหละเขาจะเรียกเซจำพรพี่น้องปูนไหลปูนไหลไปหอดแก้งกอกไปหอดปูนไหลไปตกแม่น้ำโขงพี่น้องนี่ในน้ำเส้นนี่พี่น้องจะไปตกแม่น้ำโขงพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่รู้ว่าประเทศไทยเขาเอิ้นจะเอิ้นน้ำชีนะพี่น้องแต่บ้านแม่ของดาเรียกแม่เซจำพรพี่น้องพูนเด้อความกว้างมันพี่น้อง โอ้แต่ญาตินี่พี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องน้ำก็จะบ่อยากแม่เราจะบ่อยากเข้าใกล้พี่น้องย่านตะพังมันเจือนลงมาพี่น้องถ้าเจือนลงมาเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ โอ้น้ำโป้พี่น้อง โอ้ดูพี่น้อง ความกว้างของน้ำปูนโป้ สุดลูกหูลูกตาโป้พี่น้องโป้ เป็นตาย้านเนี่ยพี่น้องเอ้ยโป้ ความเลิกมันต้องเว้าถึงพี่น้องเอ้ยความเลิกนะ แต่ก่อนแม่ของดาต้องนั่งเรือพี่น้องนั่งเรือข้ามฟากเลยพี่น้องนั่งเรือข้ามฟากไปหน้าพี่น้องต้องนั่งจากฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปฝั่งพุ่นพี่น้องนาแมงได้อีกอยู่ฝั่งปูนพุ่นพี่น้องปู อยู่ฝั่งพุ่นปู ต้องเลยข้ามน้ำไป ข้ามน้ำบ่แล้วบ่ยังบ่ได้เข้ามาดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปยากมายาก แต่ว่าสมัยนี้มันก็มันมีทางอีกทางหนึ่งพี่น้องตอนนี้เขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่พี่น้องเฮาก็บ่ต้องเดินทางด้วยน้ำมันก็สะดวกสบายพี่น้อง ก็ใครกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนอุ้ยขี่พี่น้อง แต่ก่อนเนี่ย บ่อยากเว้าถึงพี่น้องเลยก็ชูชีพก็มีพี่น้องเอ้ยนางเรือนี่ เปรียบเทียบเป็นน้ำโขงได้น้ำแม่น้ำคลองได้เลยพี่น้องความกว้างมันกว้างเลยพี่น้อง นะ